มากันได้เลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็จะได้เมล็ดพันธุ์ผักชีลาวครับ ครับ ไว้จะให้แก่นะครับ ก็จะเฮ็ดพันธุ์ต่อไปครับ ครับ เนี่ยหลายครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลาแล้วครับ ถึงเวลาการนำไปตาก เมล็ดเอาไปตากเลยครับ ไปถ้าปลูกต่อไปครับ ดอกสวยงามครับ นี่ครับ ดอกสวยงามได้หมดเลย ผักชีลาวครับ นี่ครับ ต้นแก่ๆครับ เมล็ดสมบูรณ์ดีครับ ไม่มีเหี่ยวย่นครับวันนี้ เยี่ยมเลยครับ ครับ โอ้โห ดอกแก่งามเลย เม็ดใหญ่นะครับ หลายต้นนะครับนี่ นะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ต่อไปครับ